ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองตัวหาเพลงกันนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆโปรแกรมที่แถมมาอยู่ใน iPhone เรียบร้อยแล้ว
เรากดไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ไปที่ Control Center อันที่ 2 ด้านล่างของ General นะครับ แล้วก็หาโปรแกรมที่เราจะใช้ จริงๆ มันมีหลายโปรแกรมที่เราน่าใช้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำตัวหนึ่งครับ ตัวนั้นก็คือเป็น Music Recognition นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดเพลงแล้วเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นเพลงอะไรเนี่ย เราก็กดโปรแกรมตัวนี้แล้วก็เอาไปจ่อที่ลำโพง แล้วก็เครื่องมันจะแสดงว่าเป็นเพลงอะไรให้เรานะครับ กดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Control Center นะครับ แล้วก็กดโปรแกรม มันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ โปรแกรมจะอยู่ด้านขวาล่าง หลังจากนั้นก็จะเริ่มใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าใช้ยังไงนะครับ
เดี๋ยวเราลองมากดกันดูนะครับ กดที่ตัวโปรแกรมได้เลยนะครับปุ๊บ แล้วก็กด play เพลงนะครับ นี่มันจะขึ้นมาแล้วนะครับว่ามันเจอแล้ว เราก็กดเข้าไปที่เพลงได้นะฮะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเร่ง speed เพลงหรือว่าเพลงความเร็วมันไม่ได้เป็น original นะครับ มันก็จะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู ปึ๊บ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่ม speed เป็น 2 เท่านะครับ ดูสิครับว่ามันจะหาเจอหรือเปล่านะฮะ กดปึ๊บ
พูดออกมาสักทีว่าเธอนั้นคิดอย่างไร ตรงนี้มีตัวเรื่องหัวใจเพราะฉันนั้นเดาไม่ดีและฉันเป็น
นี่ฮะ สังเกตนะครับ มันจะขึ้นมาว่ามันไม่พบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเพลงอื่นดูบ้างนะครับ สมมุติว่าถ้ามันเป็นเพลงที่แบบมันไม่ใช่ original จริงๆของเขานะครับ แบบมีคนเอาไป cover หรือคนเอาไปร้องเนี่ย มันก็จะไม่เจอเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ
อย่าบอกเธอให้ได้รู้เหลือเกิน
เนี่ยฮะ มันก็จะไม่เจอเหมือนกันนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราลองหาเพลงแบบเป็น Original Song แบบว่าเป็น Official อะไรเงี้ย มันจะเจอนะครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะ ฮึบ อันเนี้ย มันเจอแต่ว่าเป็นเพลงอื่นนะครับเป็นน่าจะเป็นเพลงฝรั่งนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ดนตรีน่าจะมีความคล้ายคลึงกันนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเป็นแบบท่อนร้องดูว่ามันจะเจอไหมฮะ
เธอ กับฉัน สวรรค์ ใจ แต่ใจ ยังเข้าใจกัน
แต่พอเป็นท่อนเนื้อร้องนะครับมีคีย์ร้องปุ๊บเนี่ยมันจะเจอนะครับว่าเป็นเพลงเป็นเพลงไทยเป็นเพลงที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวมาลองเป็นเพลงอินดี้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดดูครับ
ความสุขเพียงชั่วคราว บางทีก็ลบรอยร้าว
เฮ้ยคือ ยังไม่ได้ขึ้นท่อนเนื้อร้องเลยนะครับมันก็ขึ้นแล้วนะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ อันนี้มันก็คือเป็นโปรแกรมชื่อ Shazam นะครับมันคือเป็นคล้ายๆแอปหนึ่งนะครับเมื่อก่อนจำได้ว่าเคยต้องโหลดนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องโหลดแล้วมันจะติดมากับเครื่อง iPhone เลยนะครับยังไงก็ไปลองเล่นดูกันแล้วกันนะครับ